ทำมากลัวเป็น EP ที่
สอง
4 4แล้ว โอเค
เสีย
มาไม่ก็ EP ที่3เลยEP ที่4โอเค มาไปยิงชุบกันก่อนเลย วันนี้เราจะมาการแข่งไม่ได้ไปนะฮะ
โอ้เหมือนเดิมเลย
2 3 4
Infinity the Chaos มังกร
5
สายฟ้าโอเวอร์เทิร์น
Red the Flag Dragon Ball
Infinity the Chaos
เทพลืมตาตื่นแกกระทัวดราก้อน
มังกรสายฟ้าโอเวอร์เทิร์นบอลบัส
เอจะไปฝ่ายเริ่มก่อนนะฮะ โอเคตามเริ่มเลย รอ ชาร์จเลย
รอ
ชาร์จ
ชาร์จ
and รอ
แอนรอ
มาเลยครับ
ก็ต้องเอาไปใส่อีกสองอัน
มาเลย
ขอไปที่ช่องจ่ายหนึ่งเกรดขอไปที่ช่องซ้ายมังกรสายฟ้าโอเวอร์เทิร์นบอลบัส
เดี๋ยวเราปฏิกิ
บัตตี้คลอ
พลังชีวิต11หน่วย
จ่ายหนึ่งเกรดขอไปที่ช่องซ้ายมินิซิสเต็มมิคอมมารินดราก้อน
อ่านยากใช่ไหม
ใช่แล้ว
มาเลย ก็มาสิครับ
เขาไปที่ช่องกลาง
กล้องเริ่มสั่นสะเทือน
โมโวดราก้อน โมเร็ว โจมตีสิไฟเตอร์
ไรไม่ไอ้ machinery ยกเลิกการโจมตี
ดับเบิลแอทแทค
ผมลืมพลังชีวิตเดี๋ยวนะ ผมลืมพลังชีวิต
จาก
เดี๋ยวบอยไอเทมมันต้องมาอย่างนี้ผมลืมพลังชีวิตเดี๋ยวนะเหลืออยู่8แต่น้องอย่าเพิ่งเรียนนะรอเดี๋ยว สองใบต้องอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ โอเครอชาร์จ and รอ ไม่ได้เข้าไปช่องขวาเทพลืมตาตื่นแกกระทวนแล้วก่อนจานหนึ่งเกตเสื้อใส่ เดี๋ยวมาก็เทพกาเบตจานหนึ่งเกต ขอไปช่อง แล้วก็นำการเข้าสู่โซ่ ขอไปช่อง เดี๋ยวนะ ขอไปช่องซ้ายกาเบิร์ดสกิจิเอโวยังอยู่นะ เดี๋ยวนะ จีโทรากันเอ้ย กาเบิร์ดจุดติดช่องกลาง เดี๋ยวนะแตก เอาละ นี่ทัสไฟเตอร์ไอ้ตาม แล้วแต่ตามใจ
หา
แกกระชวนเราก็ริคูโบหมดโอเคดับเบิลแอทแทกโจมตีไม่เข้า ได้รับพลังชีวิตเพิ่ม2หน่วยก็เป็นพลังชีวิตเดี๋ยวนะจาก9ไป11เราจะใส่ บัส
แตก
สกิลจีโวทำงาน แกกระทัวเราก็สแลชโหมด โจมตีใส่ช่องซ้ายพีเนเทสไฟเตอร์เลย เดี๋ยวนะความสามารถของการนั้นโจมตีครั้งต่อไปเป็น0สกิลทำงานแกกระทัวแล้วก็โซนิกโหมดได้จั่วการ์ดเพิ่ม2ใบ จบ แล้วก็ move จบเทิร์น สกิล G Evo สกิล G Evo เยอะมากดูครับทุกคน G Evo สกิลจีโว
เรา
ไม่
ชาร์จ แอนด์โ
ไม่เลยครับพลังชีวิต11หน่วยทำไงได้ครับ11หน่วย11หน่วยเท่ากันแล้ว สวัสดี อ๋อรู้แล้วจะขออะไร เดี๋ยวนะแค่6ใบนี่นะ แต่ว่ามันต้องชื่อโบ ห่างกัน2โบนะ นี่มีห่างกัน2โบเอง มีดราก้อนโบและคาตานาโบ ก็ได้ไม่แค่2ไม่ใช่กี่ใบ ก็ดูโบมันหน่อยเอา skill มันหน่อย
จ่ายหนึ่งเกรด ขอไปที่ช่องขวาผู้มีตราบัต 4 นาทีแล้ว ขอไปที่ช่องซ้าย มีเกียรติการทูต ขอไปที่ช่องกลาง นักการทูตกรมศึกไอรามัน โจมตีใส่ไฟเตอร์
ไรตัวนี้มี counter attack โซออก ตัวนี้มี counter attack
โจมตีใส่ไฟเตอร์
ตึง
โจมตีใส่ไฟเตอร์
ตึง
double attack
ตึง
โจมตีใส่ช่องกลาง
ตึง
เกิน
ไง skill evo ขนาดนี้นะ ที่มาต่อ draw
ว้าวโคตรเจ๋งเลยอะ
charge and draw เอาละฮะขอช่องซ้าย กาแคท
แมวใช่ไหม
ใช่ก็กาแคทไง เอาละรีแท็กสไฟเตอร์เลย3หน่วยไอ้ตอนนี้พลังชีวิตด้วยนะ7 7 7 ลบ 3
จะลบ3เหลือ4
เออใช่7 ลบ 3 ลบ 4แล้วก็ ตัวนี้โจมตีใส่ตัวนี้ ยังไม่จบหรอกเนาะ นำกาแคทลงช่อง drop แล้วก็ จ่าย2 gauge นำการเข้าสู่ soul การ์ดนี้นะฮะ แบบนะ นี่ กิกทัวดากอนบลัสโมดเจอติสเปเตอร์เอตัมเดี๋ยวนะ ตอนนั้นเอตัมเหลืออยู่10เดี๋ยวตอนนั้นเอตัมเหลืออยู่7เพราะ
4 7
พี่ตอนนั้นพี่นะ
3 เหลือ4
เหลืออยู่4ไม่มี gauge ละ double attack เหลืออยู่1ไอ้ ปืด เก็บเทิร์น ฮะ อ๋อ โอเคนะครับ ผมก็จะตัดไปฉากต่อไปนะฮะ ไปดูฉากต่อไปกันเลย วู้ฮู้